ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนอดีตเจ้าอาวาสวัดกล้วย วันนี้เวลา 17:33 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดกล้วยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนซึ่งมรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2564 สิริอายุ 84 ปีพรรษา 64 โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในการนี้ด้วย พระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนเกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2480 เป็นบุตรของนายเจือกับนางม่อมกันทองมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 3 คน อุปสมบทเมื่อปี 2500 ที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีและได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกรวมทั้งปริญญาธรรม 5 ประโยค พระครูพิสิทธิ์อัฐเวทีเจียมอุตฐาโนเป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยึดมั่นในหลักพระธรรมคำสอนและเป็นที่นับถือศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนจนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกล้วยอำเภอบางกรวยเมื่อปี 2521 และเจ้าคณะตำบลวัดชลอเมื่อปี 2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดบริเวณภายในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดชนเฉลิมเขตอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่ณรงค์ชัยรัตรึงสุนทรีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมัสลันอารงสมาชิกเอกมดารีตาเยะสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแวซุนกิฟรีวาจินายหมู่ใหญ่ธวัชชัยชัยศรีนายจิรพัฒน์อาแวสือแมนางรัชนีวันจุ้ยทองและนายสงกรานต์ยูโซะเจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดภายในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่จังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่กำธรวงนครเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและกล้าหาญรวมถึงประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับบาดเจ็บ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บรวมถึงครอบครัวเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
บ่ายวันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาพร้อมทหารพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ได้นำตัวชาวจีน 214 คนซึ่งเป็นแก๊ง